เห็นบ่
ผู้ชมครับมาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
สะเม็นนี่
กล้องแคบมาเบิ่งนี่นี่
สะเม็นเลย
นี่มันกำลังสมินมันเต้นดึกๆอยู่นี่
เนื้อสะเม็น
เนื้อสะเม็นสร้างว่าแต่เนาะบัดนี้โอ้ยพุ่นน่ะ เนี่ย หูเลยว่ามันสด
เนาะ
แม่น
เออเนาะ
แม่น
อันนี้คืองัวกี่หรือว่างัวขุนงัวหยัง
งัวกระโดนงัวน้อยบ้านเราเห็นบ่
งัวน้อยบ้านเฮางัวกระโดน บู
เป๊
คนน่ะเจฝนเพิ่นจัดพี่น้อง
ิด โอ้
แม่งบาทที่นี่
ความสดของบีเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันสิเป็นสีเหลืองๆเด้เห็นบ่เหลืองๆใส่โอ้ย
ให้เบิ่งนี่นี่นี่
นี่แหละครับของแท้เลยนี่ นี่บ่มันจะอุ่นๆเด้ เนื้ออุ่น แม่น
นี่นี่เสืองัวหน่อยมัน
อุ้ย
สิแซ่บสิ
เนื้ออีกจักตอนหนึ่ง นี่พี่น้อง
บุญน่ะ
ห่อผ้าอ้อมน้อย อุ้ย30 กีบพันตับ อุ้ยเกี่ยว
บุ้ยเหนียวต่ำๆนี่พูดน่ะ โอ้นี่พี่น้องครับ
ไปเบิ่งพี่น้องทั้งหมด
ทางนี่ก็คือกันพี่น้องเฮานี่
โอ้นี่ล่ะพี่น้องจุค่าเขียงมันยังคัก
เฟ้อย่างก็มีพูดน่ะ
เออ
สวัสดีครับผู้ชมครับสะแตกแดกตับมาแล้วครับคลิปนี้ยังอยู่กับบ่าวท้าวครับ hagna channel
ครับผม
ครับวันนี้ก็เดินทางมาก คลิปที่แล้วได้เห็นเอากุ้งมาฝากเพื่อนแต่คลิปนี้นะครับมาเบิง
ครับ
เขาเรียกว่าอาณาจักรบ้านซ่อง
อาณาจักร
อาณาจักรดีกว่ามองเข้าไปอาจารย์พูดนะ เก้าไร่เป็นบ่ครับ
<laughs>
พูดนะ งามๆเลยมีสีไฮแต่ไฮใหญ่
ให้ไงครับ
พื้นที่ทั้งหมดนี่เก้าไร่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจาก
เก้าอะไร
YouTube เลย
ครับ
นั่นแหละ
กะส่วนหนึ่งเนาะ
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
จากพี่จากน้อง
ครับ
โอ้แล้วกับพื้น <laughs> ขึ้นมาฮะ
สวัสดีจ้า
เอ้า
ไผ
ยาย ไปใส่มา
ยายอยู่แถวนี้แหละ
ห่วย
อยู่ใส่
อยู่แถวนี้แหละ
อยู่ใส่ล่ะ
อยู่บนนี่แหละ
อยู่ใส่
อยู่แถวนี้
เร็ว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 นี่กำลังสีนี้แล้วนี่
มาแม่
คลิปที่แล้วกับพ่เห็นนี่
เราไปใส่คือบ่เห็นเรา
เพิ่นหายเพิ่นบอกว่าเพิ่นกลับบ้าน
บ้านเราอยู่ใส่
จังว่านี่แหล้วบ้านอยู่ไสก็
บ้านยายอยู่อุบล
แลนเร็วๆเนี่ย
นั่น
อำเภอเมือง30
โอ้อยู่ม่วง 30อยู่ม่วง30
แลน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  แลนเลยแลนเลยสิบ่ทัน
อยู่ม่วง30 โอ้ยบ้านเดียวกันนี่บ้านเดียวกันกับผมนี่
แลนเลยแลนเลย แลน
ม่วง30เนี่ย
ไปสาย ไปใส
หักบ้านแลนเลย
โอ้ยแลนมาเลยมันยังเร็วเร็ว เร็ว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 
<laughs>
โหน่ะปงเลงปงเลงย่านเบิดล่ะ
ย่านไปแล้ว
โอ้บ้านอยู่ไสก็
อยู่เมือง30 จ้ะ
ม่วง 30ห่างจากบ้านอาจารย์ไก่บ่
คนบ้านเดียวกัน ประมาณ90กว่าโลมั้ง
90 กิโล
แม่นประมาณ90เกือบ100เกือบ100 โล
ครับ
นี่ยายยางมาได้นี่
ย่างมาดีแล้วดีแล้ว
ยางมาแต่เมื่อเช้า
โอ้สุดยอด
มองนี่บออาจารย์ที่เวลากินข้าวกินปลาเนี่ยก็จะมาเก็บผักตรงนี้เลยไปกินอาจารย์
แม่นครับนี่สวนผมปลูกไอ้บักทั่ว
ไปเบิ้งได้บ่
บักทั่วบักแตงนี่ไปเบิ่งได้ครับไปเบิ่งได้
เขาทางไหนนะ
มันบ่ทันมือคือมีดาว
ข้ามนี้เลยก็ได้
ได้บ่อาจารย์
ฮะ
ฮะ
มันบ่ทันมือคือมีดาว
ใช้ดาว
ไหน
นี่เด้
อันนี้ดาวเรื่อง
ดาวเรื่อง
เอาก็ดาวบ่ล่ะ
โอ้ย
โอ้ย
พี่น้องครับ
เอามาพี่น้องมา
มาเห็นว่าผู้ชายคนหนึ่งที่ตั้งใจทำคลิป
เบิ่งครับ
ก็คือจนมาปลูกผักกินเองเพราะว่าเวลาเบาเท้าเพิ่น กินข้าว ทุกครั้งต้องมีผักเนี่ย
ครับบึ้งท้ายให้พี่น้องเบิ่งเทื่อเดียว เนี่ยสวนหมกทั่วเพิ่นเห็นบ่
พูดนะ
มันเริ่มแก่เริ่มอันนี้แล้วเห็นบ่แต่ถามว่ามันเหี่ยวบ่ไอ้หน่วยนี่บ่ทันเหี่ยวนะเพราะว่ามันสดๆไง
โอ้ยังอู้เด่นโอ้แข็งปักเลยนะนี่
แม่นมัน แบบว่ามันยังสดๆไง
อ่ะ
นี่ เห็นบ่ กินเลยครับ
นะ
ก็มี สาร
พูดถึงว่าเวลาบ่าวท้าวถ่ายคลิปส่วนมากก็จะเอามาจากสวนตัวเอง
ครับ
มันจะปลอดภัย
สวนเจ้าของไงสวนยายเนี่ย สวนแม่บ่าวท้าวครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
โอ้นี่แหละพี่น้องอาณาจักรเพิ่นแต่ว่าอันพี่น้องบอกว่า คลิปที่แล้วเนี่ยคือบ่ได้กินจุน้ำกันมาหาบ่าวท้าวว่าซั่น มันจังใดแถวนี้มันมีหม่องขายเนื้อบ่ครับ
เขาล่มประมาณสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มเลย
ลมง่วงนะครับ
แม่น
2-3 ทุ่มเลยบ่
แม่น
สิถ่าบ่ละเฮานี่
บ่ต้องทาตัวเนาะมา ในการกินจุบ่มีจุจังได๋
เอาแบบ สดๆแม่น
เอาแบบสดๆแบบดึกๆๆเลยเด้บ่อาจารย์
แบบนี่เลย
ดิ้นดึกๆๆเลย
แม่นครับแบบสตุกเลยครับ
ย่ายสดกว่านั้นอีก
ยังไง
คือแบบง่วนหน่อยๆออกมาไม่จูงเข้าปากเลย
โอ
โอ
กินข้าวคั่วกินในตาม
้ <laughs> เอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับ อาจารย์บอกว่า 2-3 ทุ่มจะมีการล้มวัว
นั่นครับ
ต้องใช้เวลานั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปดูที่ตรงเขา ขายเลยได้ไหมอาจารย์
เดี๋ยวต้องถามเราเหมือนกัน
ถามมึงก่อนเนาะ
น่าจะได้ครับน่าจะได้พาพี่น้องไปเบิ่ง
ไปเบิ่งอันนี้คือวิถีชีวิตของคนอีสานนะผู้ชมว่าเวลาเรามาอีสานจะเห็นว่าเวลาข้างทางจะ วัวนี่จะแขวนขายตามข้างทางเยอะมาก
ครับแขนอ้นต้นเต้นเนี่ย
มันเหมือนวัวกับทางภาคกลางทางไอ้กรุงเทพไหมอาจารย์เป็นงัวเดียวกันบ่ คนละอย่าง
ผมว่าคนละอย่างนะ
เอาเหรอ
ครับ ถ้าเป็นงัวแถวบ้านเป็นงัวกระโดนเคินว่างัวเลี้ยงหญ้างัวน้อยบ้านเฮา
อ๋อ
เพียมันจะแบบ แบบ
เพียคือเพียกินยาบ่ได้กินหัวอาหาร
แม่น แบบหอมครับ
ว้าวแฟนครับสแตนแดกตับฮักนะชาแนล
ครับ
พลาดไม่ได้ครับก็ต้องจุแจมกันแต่เป็นบรรยากาศกลางคืน
ครับ
ไปซื้ออยู่เขียงเลย
ซื้ออยู่เขียง
เดี๋ยว
จูเดือกจูเดือก
จูเด็ก
จูเดือกครับ
เดี๋ยวเจอกันครับ
ครับมือแรงยังมือแรงเนาะเจอกันครับ
เด้ อันนี้มันเป็นปลา
มองนี่คือเขาเรียกว่าเป็นแหล่งวัตถุดิบที่อาจารย์มาเอาไปเวลาไปถ่ายรายการเนาะนี่เวลาประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวนะพี่ดูก่อน
แม่น แม่นครับ
<laughs> เวลา3 ทุ่มพี่น้อง
นาฬิกาไม่
<laughs>
3
มีนะ
3 ทุ่ม
ทุ่มจะเป๊ะเลย
3 ทุ่มเป๊ะ
ส่วนมากคนบางคนก็จะมารอ
มาถ่าแม่นแม่นมาถ่า
มาถ่าพี่น้องมาถ่าเอาไปนะครับที่เป็นบรรยากาศอ่ะไป
แม่น ครับ
เต้นดึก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 พี่น้องมาฮอดหมองแล้ว
ไปเบิ่งแบบ อู้ เต้นแบบดึบๆเลย
มีเต้นแบบดิสโก้วะ
ฮะ
เต้นแบบดิสโก้
เต้นเวลาเขาเอามากั้งงานนั่นแหละไปเบิ่งบรรยากาศครับไป
แมน ดักอันนั้นหน่อยอันใหญ่
นะครับนี่ก็
แมน ไป
อาจารย์เชิญครับมาพี่
เบิ่งทำไมครับ จุค่าเขียงจุค่าโค้ง
โอ้ทางพี่ทางพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ เต้นดึกๆเลยบาทนี่พี่น้อง
ใส่มองมันเต้น
โอ้เต้นมาเป็นลำวง
<laughs> ยังม้วนขึ้นเด้ยังม้วนขึ้นเด้นี่ แมน
อ๋อ
เต้นอยู่บ่
เต้น <laughs> เต้นท่าเต้นท่า
มีสันนอกมีสันเพน
สันใน
โอ้ยพี่น้อง ของแท้เด้ คุณน่ะโอ้ย
เลือดยังย่อย
ใหม่ๆเลย แบบว่า
เขาเคยเจอกันอยู่ตลาดมาไหมค่ะ โอ้จำได้ตอนคลิปบ้าเท่าตอนนั้น
เออเคยแล้วเคยแล้ว คุณน่ะ โอ้ยนี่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 
นี่ครับ
เห็นปะเห็นปะ
ผู้ชมครับมาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
สเมนนี่
กล้องแคบมาเบิ่งนี่นี่
สเมนเลย
นี่มันกำลังสมินมันเต้นดึกๆอยู่นี่
เนื้อสมิน
เนื้อสเมน เออเห็นปะมันสเมนเห็นปะ
งานเห็นปะดึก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 
ให้พี่น้องได้ชมแบบอยู่เคียงเนาะ
โอ้หนุ่มเลยเนาะ
หนุ่มเลย เนื้อใหม่ๆครับ สำหรับผู้ที่เพิ่นบ่กินดิบเนาะ ก็
บางคนบ่กินดิบกินหยัง
บ่กินดิบครับ ขอโทษขออภัยครับ ตอนนี้เพิ่นยังเฮ็ดบ่ทันแล้วเลย <laughs> มาก่อน <laughs> มาก่อนคือมาชมว่าเออมันเป็นจังได โอ้ สร้างว่าแต่เนาะบัดนี้โอ้ยพุ่นน่ะ
สวยแล้ว
กินจังซี่แล้วบ่โอ้ย
โอ้ยตัน
แทดมอดก่อน
แทดมอด
ถอดแมส หวานบ่
เนี่ย
อันนี้นัดกับเจ้าของเคียงเพิ่นแล้วเด้อครับฮู้จักกันนัดกันเพิ่นแล้ว
มันหวาน ครับ ครับผม
เดี๋ยวสิหาว่ามาซอยกินของเพิ่น เดี๋ยวซื้ออยู่แล้วนะ
ครับ เนี่ย
ใส่ได้ไหมค่ะมา
รสชาติมันสิแบบ คือ
ฝนมา
หูเลยว่ามันสด
เนาะ
แม่น สดแบบ คักเลยนะ
คันผู้ใดผ่านมาทางนี่แหละครับ ทางหน้าตาล
อำเภอนาตาล
เขียงเนื้อมองนี้
เขียงเนื้อเจ้ฝน
เจฝนธนสุนทร
เจ้ฝน ครับเจ้ฝน เสียเฮย
มือละจักโตครับเจนี่
ก็แล้วแต่ค่ะมีงานย่างประจำกับ
โอ้โหนะ
หลายตัวอยู่ถ้าไก่ก็หลายตัวแน่
<laughs> ถ้าใกล้ก็หลายตัว
มือละประมาณมือละโตบ่
ค่ะ
เวลานี่เป็นบ่
แม่นค่ะ
อาจารย์เอาส่วนไหนในห้อง
มี สันนอก เรือบ่
ยังบ่ทันขึ้นค่ะ
โอ้เอาขึ้นมาขึ้นมามีเจียวบ่
เอา
มีค่ะมีเตรียมไว้
เอามาลองชิมเบิ่งดูคาเขียงเนาะ
โอ
เอาบ่
้ยจุค่าเคียงอะเนาะอาจารย์แม่นนั่นแหละครับ
เอาบ่จังหน่อย แต่อยู่ตลาดเฮายังจุอยู่ตลาดเลย
แม่นครับ
เดี๋ยวเตรียมให้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ซีม
ฟาดบุนะ
เดี๋ยวเอาจารย์ก่อน
เคียงนี่ก็ถือว่าโด่งดังในหน้าต่างนี่เนาะ
ก็ถือว่าโอ้ย
ความแซ่บความนัวเนาะ
แม่นน้อยๆนิ่งๆนี่หาเพิ่นโลด แม่นบ่แม่นหยังเด้ งัวน้อย
อ๋อเอางัวน้อย
แม่นงัวน้อยงัวหนิงนี่
ต้องงัวแบบ
นี่ไหม
อาจารย์ครับ
<laughs>
อู้นี่ไหม
นี่มันดิ้นมันดิ้น
ชมครับเคล็ดลับอาจารย์ งัวนี่สิแซ่บนี่เนื้อวัวถ้าจะอร่อยต้องเป็นวัวประมาณเป็นวัวหนุ่มวัวสาวมันบ่
โอ้ยไงว่างัวกระโดนบ้านเฮาอ่ะเอา ซาผมนะ
งัวกระโดนคืออย่างครับ
งัวเลี้ยงหญ้างัวหญ้างัวปล่อยกินหญ้างัวเลี้ยงหญ้าบ้านเฮาถ้างัวกินหัวอาหารนี่เพียมันสิเหม็นๆจังหน่อย บ่ได้ว่าหัวอาหารบ่ดีเด้ครับ แต่เปรียบเทียบให้ฟังว่าหนึ่งอ่ะ งัวกินหญ้าบ้านเฮามันก็หอมหญ้าหอมหยังอ่ะนะครับ
โอ้ เออเนาะอันนี้คืองัวกี่หรือว่างัวขุนงัวหยัง
แม่น
งัวกระโดน
งัวกระโดนงัวน้อยบ้านเราเห็นบ่
งัวน้อยบ้านเฮางัวกระโดน
แม่น
งัวไทยขี่แก่นไหมบ้านเฮา
โอ้
ครับ
บู
เป๊
น่ะเจฝนเพิ่นจัดพี่น้อง
ด โอ้
แม่งบาทที่นี่ เฮ้ย
บีสดเลยอีก
แม่งเจฝนจัดอย่างคักบาทที่นี่
นี่ บีควรเลยพี่น้อง เห็นบ่ดนดน
อันนี้เพียต้มเหรอเด้นี่
ลวกไม้นึงนะคะ
ดนดนมาพอเห็นบ่เพิ่นให้เบิ่ง สิให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสดบ่
พูดนะ
เดี๋ยวเด้อ
ผู้ชมเบิ่งมานี่
โอ้ย นี่ความสด ความสดของบีเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันสิเป็นสีเหลืองๆเด้
มันจะคุ้นๆเสียเบิ่งเลย
โอ้ยเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เหลืองๆใส่โอ
นี่ ให้เบิ่งนี่
้ ย นี่แหละครับของแท้เลยนี่ ของแท้เลยนี่
โอ้ยนะ
ใส่หลายนี่โอ้ยขมตายลืมบ้านเลขที่พุ่นแล้วครับ
เนี่ยมันจะคุ้นๆแล้วก็ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยเองสิแหละครับคัน
ยังตุย
แม่น
มันเป็น
นุยตุยนุย
เขาเรียกว่าจังไง
มันอ้วน
เพิ่นข้นๆน่ะ
เพียสด
บ่ใส่หอมมันวะนี่เอาสิละเอา
นี่ก็ได้นี่ใส่หอมก็ได้บ่ใส่ก็ได้ไหม
นี่ โอ้ย
เห็นบ่
พุ่นน่ะ
เนี่ยเพิ่นมีผักหอมให้อยู่ลองมึงดู นี่บ่มันจะอุ่นๆเด้ เนื้ออุ่น แม่น โอ้ยพูดนะ
เขาเรียกว่าจุค่าเขียงครับ
จุข้าเขียงบ่มจุข้าโค้งเด้
อุ่นๆเลยพี่น้อง แบบอุ่นๆเลย
พุ่นโอ้ย พุ่นน่ะ
อุ่นๆเลยพุ่นน่ะ
อุ่นเลย
โอ้ย
นั่น นั่นหั่นตัดนี่เลย หั่นตัดขวางนี่เลยโอ้ยพุ่นน่ะ โอ้เบิ่งพี่น้อง สุดยอดเลย
อ๋อนี่ก่อน
เอาลองเบิ่งนี่เนี่ยผมน่ะกินดูเลยเขียงนี่ อันนี่ๆ30หรือ40ทำนั่น ลองมึงดูนะ30กีบพันตับนี่
มาจากนี่แหละครับพี่น้อง
นี่ เนี่ยเห็นบ่ ต้องพันตับนำเลย
อ่ะลองหนึ่งก่อนอ่ะ
ไปเลย ว่า
สดครับ
<laughs> ความสดนะความสดมันแบบ ได้เลยแม่นบ่ ลองเบิ่งพี่น้องเอาตับพี่น้อง ขมแบบ
เนาะ
หอมเนื้อละไฟ
มา เนี่ยผมถึงบอกว่า งัวบ้านเฮา ฉีกเสื้อ ใส่พันตับ บ่ เนื้ออีกจักตอนหนึ่ง นี่พี่น้อง
บุญนะ
ห่อผ้าอ้อมน้อย หอบลูกน้อยตามเมียแล้วบัดนี้นะ บ่
แม่
ใส่เข้าไป อุ้ย30 กีบพันตับ อุ้ยเกี่ยว
บุ้ยเหนียวตั้งต่ำพูดนะ
บุ้ย
โอ้ยย่ายกันเลย ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อ
แบบ เนื้อพลอยๆเลย พูดแล้ว เป็นยังไง จวดคัก <laughs> อู้ มา30 กีบหน่อย พันตับเนาะใส่ผักหอมจักหน่อยเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเนาะ เพิ่นเฮ็ด
มันหวานในขันจับสดนะ
หวานเอา มันนี่จุค่าเคียงลงมานี่เนาะ
หวานครับ ตับไหม หวานครับ
สุดๆแล้วในชีวิต
อันนี้เป็นประเพณีทางอีสานเขาเนาะมาม่านว่า
แม่น
ฮิต
เพิ่นกะ
เขาก็กินแบบเปิงบ้านแต่ละหม่องบ่คือกันเลยครับ
บางหม่องกับขาเด้อ
แม่น
พี่น้องเบิ่งคนที่พี่น้องเขาเจ้าก็มาซื้อ นะครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายเด้อครับขออนุญาตเด้อครับ ขออนุญาตครับ
<laughs> ครับ
ปกติโอ้นี่ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญมากพี่น้องผู้ชมครับ
อืม
ตับก็คือจะต้องแบ่งให้ คือให้มันครบกับทุกกิโลทุก
ให้ครบทุกพูด
อืม
กิโลเท่าไหร่ครับแก โลละ300โอ้ถือกออยู่ในกรุงเทพเลย
โลอยู่กรุงเทพโลจักบาทครับ
เท่าไหร่ในกรุงเทพ
โลละ10 กีบ
โลละ10 ขีด
แม่งเลย โอ้ อันนี้งัวนุ่มงัวสาวอยู่เนาะใหม่ๆเลยไหม
เนื้อมันเอาอันนี้ดิเนื้อมัน
นุ่มเลย
คันบ้านผมนี่ที่เชือดล่มอยู่ประมาณ เด็กๆได้จานเที่ยงขึ้นมาได้
บ่
ครับ
อืม
เขาเอาส่วนไหนเนี่ยล่ะอาจารย์มาเนี่ย
สันนอกเลย สันนอกไป
สันนอกคือบริเวณแบบข้างหลัง
หลังงอนไปเลย
ส่วนมากพี่ฝนครับส่วนมากเนี่ยเขาจะซื้อส่วนไหนไปกิน
เออ วันวะ ไปไหนกับเนื้อ ทั้งคุณครับ
ขาสันเหรอ
คนละแนว
ไปเลย
โอ้ย ลองมือละ
ต้องมันนะคะ
ฝนเราจัดให้เดี๋ยวเขาบกล้าช่วยเอา ที่เราเรียกมะพร้าวหรือว่าเสือร้องไห้ฮะ
เออบักเผา เออบักเผา
จะอยู่ตรงนี้ จะอยู่บริเวณส่วนนี้
ตะกี้นี่บ่เหลือเลยเพราะว่าคนที่เขาปาดเขากินไปก่อน
ตรงนี้ส่วนมากจะไม่เหลือเวลาเขา
ก็เชื่อ
ตรงนี้คนเฮ็ดจะกินมาก่อน
แม่น จุค่าเคียงไง คุณนะ
นี่เสืองัวหน่อยมัน
อุ้ย
สิแซ่บจริงบ่หยาบ
เสียบมายาเพียงมาหน่อย
ทำไม นุ่มเลย เอาเบิ้ง ลองเบิ้งนี่ลองเบิ้ง
เอาเลยเอาเลยให้ลูกค้าก่อนเลย
นี่ลองเบิ้งนี่ มันจะแบบ งัวหน่อยนะ นุ่มเลย แต่มันบ่หลายนะเห็นมั้ย มีนิดเดียว
ค่ะค่ะหัวใหญ่กับแม่
หางัวใหญ่นี่มันเป็นแผ่นเลยเด้
ห่างแฟนเราได้
แม่น พูด เป็นไง มัน กรึบกรึบมัน เห็นบ่ เป็นมะขาวคือกันเลย
อืม อืม
อืม นี่เหรอ
ปล่อยเลย ยังไง
พี่ฝนครับหมายถึงว่าง่วงนี่ไปรับมาจากไสครับชาวบ้านบ่
ไปซื้อตามตลาดตามตลาดนัดบอนงัวนะคะ
จะเป็นเลือก
เราไปซื้อตามตลาดนัดมา
แม่นค่ะแม่น
เอาง่วนง่วกระโดดง่วหน่อยเฮา
ไปเลือกเอาแต่เฉพาะงัวแบบว่าเฮาเป็นงัวเนื้องัวบ้านเฮาแล้วนะคะ
ง่วแบบบ้านอีสานเฮาเนาะแบบแต่ว่า
แม่น
ครับ
ข้างในกรุงเทพคนละอย่างเนาะโคขุน
แม่นค่ะแม่น
คนละแนวเลย
คนละแนวค่ะ
ปกติ3 ทุ่ม ล่มปุ๊บคนก็สิมาถางสีเลยบ่ครับ
แม่นค่ะแม่น
ให้พี่น้องที่ดูคลิปที่ไม่ใช่คนอีสานได้รู้ว่า
ครับผม
นี่คือวัฒนธรรมการกิน
เราจะทำ จ้ะ
วัฒนธรรมการกินคือหลายหม่องหลายบอนเพิ่นก็ว่าคือเอ้ากินไปได้จังได
อืม
แบบว่าเหมือนกับว่าขออนุญาตนะครับเนาะ
เออ
เหมือนกับว่ามันสกปรก
อ่า
บ่เป็นตากินจังซี่จริงๆแล้วเนาะ บ้านเฮากินแนวนี้
แม่นจ้ะ
นะครับ
นี่คือวัฒนธรรมจริง
คือพื้นเพ เปิง
ว่ามันแค่บ้านเฮาเด้กินงัวดิบๆดิบๆญี่ปุ่นเขาก็กินฝรั่งเขาก็มีเด้
ครับ ครับ ญี่ปุ่นก็กิน
แมน
แม่น แม่น
น้ำจิ้มต่างกันญี่ปุ่นเกาหลีอเมริกาก็กินจะมีวิธีที่ต่างกัน
ใช่ ใช่มีวิธีที่ต่างกัน
ครับ
แต่ให้คนที่รู้ตอนนี้ให้รู้ว่านี่คือวัฒนธรรมการกินของชาวอีสานแล้วก็เขาจะล้มเขาจะว่าไอ้ล้มวัวตอนประมาณทางนี้3
ครับผม
ทุ่มทางนี้2-3 ทุ่มเนาะ
แม่นครับแม่น
แต่ทางผมเนี่ยเที่ยงคืน
โอ
กาฬสิน้ธุ์อยู่บ้านโพน
ครับ
เนี่ย
ลมเข้าท้องครับ ลมเข้าท้อง เว้าไร <laughs> เว้าไรลมเข้าท้อง
ตอนแรก
ลำเทียนหน่อย
เขากะว่าจะเอาไปกินอยู่บ้านอาจารย์ต่อ
แม่น
มันหิวมันแสบเอาตรงนี้แล้ว
เอาตรงนี้แหละเดี๋ยวจักหน่อยเนาะจักหน่อย โอ้ย
เค้กนี่เปิดจักปีแล้วครับพี่คน
เพิ่งจะเปิดแยกออกมากันกับ
มันขมต้นบ้านไป
ยาค่ะยาเปิดแยกในบ้านเพิ่งจะแยกออกมาในสามประมาณสาม
นี่ ขมต้นบ้านไป แบบว่าเห็นบ่เมื่อกี้ผมลิ้นออก
ใส่
เฮ้ยนี่ไหม
ใส่เบิ้งลำเทียน
ลำเทียน เห็นบ่
ความเพี้ยนคืออย่างไร
เนื้อเขาเอิ้นว่า ก้อนเทียนนะเขาเอิ้น ลำเทียน
ผมไม่ค่อยเลิกกว่านี้เลย
มองแก้มมันบ่
ยอเนื้อขาครับ
เนื้อขา
แมนลำเทียนขาเลยแล้ว
มันสิเป็นแทงเลยเนาะ
แล้วเนื้อส่วนไหนที่เขาลวกอาจารย์ขาลั่งบ่
แมน ขาลายขาลั่ง ครับอันนี้ลองเบิ้งลองเบิ้ง
โอ้นี่ไหม
เป็นแผ่นนะ บางๆ
ปรมาจารย์จุของแท้
ถ้าจุพอดีลงนี่
ผมมักเพียมันเป็นเพียแท้แล้วมันติดเหนียวเหนียว
คุณไงมันขุ่น
ขุ่นๆ
ว่ามีแบบว่าไปคนน้ำเจ้านี่สุดยอด
เนาะ
จัดให้เลย คือเนื้อ ทั้งพุ่นบ่ คนละอย่าง
อาจารย์เคยกินจุไข่หลังบ่
บ่คันเคยผมบ่กล้า
บกผมกับบ่กล้าเลย
บ่กล้าเด้สายจุอยู่ของบ่กล้า
สีเข้มไปนะเอา
บ่ นุ่มบ่
นุ่ม
นุ่มไหม โอ้แซ่บแซ่บอยู่
พี่น้องหันไปเบิ้งทางผลครับนั่น ขออนุญาตเล็กน้อยนะ
ไปเบิ่งน้ำพุ่นครับพี่น้องไปเบิ่งน้ำพุ่น
แต่บ่ต้องเห็นโค้งทางนี้กระจุบ่ครับไอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้นี่พี่น้องครับ
ไปเบิ่งพี่น้องน้ำพุ่น
ทางนี้ก็คือกันพี่น้องเฮานี่
โอ้นี่ล่ะพี่น้องจุคาเขียงมันยังคัก
เปิ้ย่างก็มีคุณน่ะ ย่างเนื้อซี่โครง นี่บรรยากาศพี่น้องนี่แหละ มาทำบ้านเฮา ขออนุญาตเด้อครับไอ้เด้อขออนุญาตเด้อ เอาบ่ได้ใส่เกลือ
โอ้ทางนี้ก็จุคือกัน
ส่ วนนั้นนี่ก็ทำหน้าที่ อันนี้จะทำหน้าที่แบบ จอกเพี้ย ใช้ถุงออกมาเป็นแบบนี้ เนี่ยจอกเพี้ย
พร้อมขาย
พร้อมขายเดี๋ยวให้พี่น้องได้เห็นมาทำการ
ครับ
ขายเนื้อ
ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ
เนาะ แมน
ประมาณคร่าวๆครับคร่าวๆแล้วแบบ30
โอ้ยเนี่ย
ขีดมันแบบ ยำแล้วมันสิกรึบๆอยู่นะ
เหนียวจึกๆคุณนะ ตับหวานครับ
ครับ
เอายายโจ้ไปจับกล้องให้หน่อย ตากล้องมา
ตากล้อง มา นี่ครับข้าวเหนียวให้เลยนี่ เอาจานอีทครับ คำเดียวไปเลย
โอ้ เอานัดเขาเลย
เอาเลยเอาเลย แม่ค้าเทิงขายแม่ค้าเทิงเงิน <laughs> เห็นบ่ รสชาติมันจะ สดจริงๆ
โอ้สุดแต่ละ
พอแล้ว พอแล้ว
เอาบ่
พอแล้ว ให้เพิ่นได้เขามาซื้อให้พี่น้องได้เขามาซื้อ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องมันสิว่าเด้ ข้าจะกินในซุ่มนี้มันสิว่า
น้องคนซื้ออันนี้รู้จักกันนะครับกับอาจารย์เจ้าของเนื้อเดี๋ยว
ครับผม
จะหาว่ามาซอยกินซอยกินแต่เราซื้อเลย
ครับ
เมาไว้อยู่แล้วว่าจักโลจักโล
ครับ ปัจจุบันนั่นเนาะ
มาส่วนลวกกินมาแมนครับ ผมไปตัดเอาเนาะ โอ้ยกูนะ
ของฝากด้วยครับ ของฝากให้จานนี้ด้วย
โอ้ยใหญ่โพด อาจารย์เลย
เอาบ่
คุณน้องเนี่ย ตับสดมันยองสิ
สดนี่ก็สดอยู่แต่มันแล้วแต่งัวเนาะเป็นงัวพันธุ์มันก็บ่นี่
ฮะ โอ้ย เอาเลยมาหอนหมองบ้านนี่ มาหอนหมองบ้านนี่
หอมปากหอมคอ มาหาบ่าวเฒ่ากะเพิ่นมาพามาหาต้นต่อการกินจุของเพิ่นเต้นอยู่ดึกดึก สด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  อ่ะ ก็ขอโทษขออภัยคนที่ไม่กินแบบสดๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ก็แล้วแต่คนชอบ
ครับ
ครับก็มาแนะนำว่าทำกันกิน
ครับผม
คนอีสานที่กินสดก็มี
ครับ
คนไม่กินก็มีคนกินสุกก็มีคนไม่กินเนื้อก็มีแต่ว่า วันนี้มาถึงที่มาหาอาจารย์ก็มาแนะนำนะครับ
เพิ่นว่าอยากลองค่ายเขียงมาซั่น ก็พอดีโทรหาเพิ่น
ครับ
โทรหาเจ้าของเขียง
พอดีเลย
เคยมาเอาประจำแหละ ครับคือเอาแต่อยู่นี่แหละเอา
ครับ
เอาง่าย
เดี๋ยวพี่คิดตังค์ให้เด้อ รวมๆเลยเอาคลิปนี้เนาะ
ครับผม
ลาไปก่อน
ครับ
นะครับก็ฝากด้วยนะครับใครที่มานาตาลเขียงเนื้อตรงนี้
ครับผมเจ๊ฝน
เจ๊ฝนเจ๊ฝน
เสียงไง <laughs> มาประจำบ่แม่นโปรโมทบ่แม่นรีวิวให้เพิ่นก็คือเฮามาซื้อนำเพิ่น
เอา ไม่
แรงเขาอีหลี
เฮามาซื้อนำเพิ่นตลอดก็คือมายามใดก็คือบ่พลาดนะเอา
ครับ
บอกง่ายๆว่าได้แบบนิ่งๆโลดเอา
ครับผม
เนาะ
อ่ะพี่น้องอ่ะ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ